สวัสดีค่ะ สวัสดีป หนึ่ง ที่น่ารักทั้งสามห้องเลยนะคะหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง และหนึ่งทับสาม เมื่อวันศุกร์ครูโบได้ให้คลิปท่องยี่สิบม้วนไปนะคะ ใครฟังแล้วลองท่องดูแล้วบ้าง เดี๋ยวต้นเดือนหน้านะคะ เราจะต้องสอบท่องยี่สิบม้วนกันนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆก็ยังคงเรียนอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเนาะ สำหรับงานในสัปดาห์ที่แล้วให้เด็กๆวาดรูป สระอึจำได้ไหมคะ เรามีงานค้างไว้นะคะที่สระอึ ก็ให้เด็กๆวาดรูปกันหลายคนก็วาดมาสวยงามเลยนะคะ บางคนก็วาดมาแบบแบบเด็กๆนะคะ เป็นเป็นตามแบบฉบับของเด็กๆนะคะ แต่บางคนก็ พ่อแม่วาดให้เขียนชื่อให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรกันนะคะ แต่ว่าอยากจะรบกวนผู้ปกครองนิดนึงว่า อยากให้น้องทำงานด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่เขาเล็กๆเนี่ยค่ะ ปลูกฝังเขาไปนะคะ คือ ให้ได้ฝึกผ่านมือผ่านตาบ้าง ให้เขียนด้วยตัวเองอะค่ะ ถึงมันจะวาดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นฝีมือของเขาเองเขาจะเกิดความภูมิใจนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ ครูโบจะมา สอนในเรื่องของสระไอไม้ม้วนนะคะ ครั้งก่อนเราเรียนสระไอไม้มลายไปแล้วนะคะ สระไอ มีเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระไอไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะมาอ่านสระไอไม้ม้วนด้วยกันก่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะ จอไอใจ บอไอใบ สอไอใส ดอไอได นอไอใน ยอไอใย หอลอไอไหล คอรอไอใคร ฝอไอไฝไม้เอกไฟ สอไอใสไม้เอกใส่ ชอไอชัยไม้เอกใช่ หอไอไหไม้โทให้ ชอไอชัยไม้โทใช้ ตอไอไตไม้โทใต้ บอไอใบไม้โทใบ สออะสะ พอไอไพไม้โทไพ สะไพ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ คอรอไอใครไม้เอกใคร กอลอไอไกลไม้โทใกล้ ฟออาฟาไม้โทฟ้า สอไอใส ฟ้าใส ฟอไอไฟไม้เอกไฟ ดออีดี ไฟดี นออำนำไม้โทน้ำ จอไอใจ น้ำใจ กอลอไอไกลไม้โทใกล้ ชออิดอชิด ใกล้ชิด ผออูผูไม้โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ รออะกอรัก คอรอไอใครไม้เอกใคร่ รักใคร่ หอนออูหนู หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ หนูใหม่ รวมนะคะ ผู้ใหญ่รักใคร่หนูใหม่ หอนออูหนู หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ หนูใหม่ หออัวงอหวงไม้เอกห่วง ยอไอใย ห่วงใย ผออูผูไม้โทผู้ ดอไอใด ผู้ใด หนูใหม่ห่วงใยผู้ใด อ่ะเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะคะหนึ่งรอบ เมื่อกี้เราอ่านสะกดคำใช่ไหมรอบต่อไปเราอ่านเป็นคำไปเลยไม่ต้องสะกดนะคะ ใจ ใบ ใส ใด ใน ใย ไหล ใคร ใฝ่ ใส่ ใช่ ให้ ใช้ ใต้ ใบ้ สะใภ้ ใหญ่ ใหม่ ใคร่ ใกล้ ฟ้าใส ใฝ่ดี น้ำใจ ใกล้ชิด ผู้ใหญ่รักใคร่หนูใหม่ หนูใหม่ห่วงใยผู้ใด อ่ะเด็กๆควรฝึกอ่านบ่อยๆนะคะทบทวนบ่อยๆอ่านบ่อยๆรับรองยังไงก็อ่านได้แน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของการสอบเดี๋ยววันนี้วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมสอบอีกวันหนึ่งนะคะ ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้สอบนะคะเดี๋ยวครูโบจะหาเวลาให้นะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ครูโบไม่สะดวกนะคะต้องไปฉีดวัคซีนนะแล้วเดี๋ยวสะดวกวันไหนจะหาเวลาลงให้นะคะอ่ะเด็กๆเปิดหนังสือที่หน้าเจ็ดสิบห้าค่ะเมื่อกี้ลืมบอกให้เปิด <coughs> ดูสระไอไม้ม้วนนะคะ อ่าเปิดหรือยังเอ่ย เมื่อเด็กๆเปิดหนังสือแล้วนะคะ ที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้จะอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบห้าข้อที่หนึ่ง และนักเรียนดูข้างบนข้อที่หนึ่งอ่ะลูกเขาจะมีสระไอ ให้นักเรียนเต็มเลยนะคะสระไออยากนั่งเรือใบลำใหญ่ เด็กๆช่วยใช้ดินสอลากตามเส้นประ แล้วนับว่ามีสระไอ รออยู่กี่ตัว ฟังคำสั่งให้ดี ถ้าไม่ได้ดูคลิปจะทำไม่เหมือนกับที่สั่งไว้นะคะเพราะในหนังสือไม่ได้สั่งนะคะ เมื่อนักเรียน คัดสระไอตามรอยประเรียบร้อยแล้ว นับว่ามีกี่ตัวแล้วให้เขียนตรงพื้นที่ว่างด้วยเลขไทยตัวใหญ่ๆนะคะ เขียนตรงพื้นที่ว่างด้วยเลขไทยตัวใหญ่ๆว่าเด็กๆได้สระไอไม้ม้วนทั้งหมดกี่ตัว ที่คัดทั้งหมดเลยได้กี่ตัวนะคะเขียนตรงช่องว่างอะลูกมีที่ว่างมีพื้นที่ว่างอยู่เห็นไหม เออในกรอบตรงข้างหน้าทะเลน่ะ ข้างหน้าทะเลนะคะมีพื้นที่ว่างอยู่เด็กๆเขียนจำนวนด้วยเลขไทยลงไปนะคะ ต่อไปเปิดหน้าเจ็ดสิบหก ข้อที่สองให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประ คำแรกชี้อ่านก่อนนะคะในหนังสือของเด็กๆนะคะพออูผูไม้โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ รออะกอรัก คอรอไอใครไม้เอกใคร รักใครฟอไอไฝไม้เอกไฟฝออะนอฝัน ไฟฝัน บอแองอแบงไม้เอกแบ่ง หอไอไหไม้โทให้ แบ่งให้ อ่าเรียบร้อยเราอ่านสะกดเสร็จแล้วรอบต่อไปเราอ่านเลยนะคะชี้เลยค่ะผู้ใหญ่ รักใคร่ ใฝ่ฝัน แบ่งให้ เสร็จแล้วทีนี้นักเรียนมาดูข้อที่สามนะคะ เห็นข้อที่สามไหมคะ อ่า ข้อที่สามนี่คือ สระไอไม้ม้วนที่นักเรียนจะต้องท่องเพื่อที่จะสอบนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำสระไอไม้ม้วนแล้วฝึกท่อง เดี๋ยวเราท่องก่อนแล้วค่อยขีดนะคะ อ้าวเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ โดยดูตามที่ครูชี้บนกระดานนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี อ่ะ เดี๋ยวเราจะสอบกันตอนต้นเดือนตุลานะคะ ทีนี้เราจะมาขีดเส้นใต้คำสระไอกัน เริ่มจากคำแรกเลยคือ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ค่ะ เด็กๆขีดตั้งแต่สระไอไม้ม้วนตรงนี้นะคะ ถึงยอหญิงเลยค่ะ ขีดเลย คำที่หนึ่งแล้วนะ หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ คำที่สอง ต่อไปนะคะ หอไอไหไม้โทให้ คำที่สามแล้ว ขีดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ พอไอไพไม้โทไพ อ่า คำที่สี่ ชอไอชัยไม้โทใช้ เป็นคำที่ห้านะคะ บรรทัดนี้มีห้าคำ ต่อไปไปบรรทัดที่สอง ขีดฟอไอไฟไม้เอกไฟ ขีดจอไอใจ สอไอใสไม้เอกใส่ ต่อไปนะคะ ข้างหลังจะมีหอลอไอไหล นี่นะคะ กับคอรอไอใคร หมดแล้วบรรทัดนี้ไปบรรทัดที่สามนะคะ ขีดคอรอไอใครไม้เอกใคร ขีดบอไอใบ ต่อไปนะคะ ขีดสอไอใส อ่าบรรทัดนี้หมดนะคะ ต่อไปขึ้นบรรทัดใหม่ ขีดดอไอใด นอไอใน ชอไอชัยไม้เอกใช่ ตอไอไตไม้โทใต้ อ้าวบรรทัดต่อไป ขีดบอไอใบไม้โทใบ ขีดยอไอใย กอลอไอไกลไม้โทใกล้ บรรทัดสุดท้ายไม่มีคำสระไอไม้ม้วนนะคะ เขาบอกแค่ว่า ยี่สิบ ม้วนจำจงดี หมายถึงสระไอไม้ม้วนเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ คำเท่านั้น ที่เหลือจะต้องใช้สระไอไม้มลายทั้งหมดเลย ไม้ม้วนนะคะ จะใช้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบ คำ ถึงบอกว่า ยี่สิบ ม้วนนะคะ เด็กๆขีดเรียบร้อยหรือยังนับซิครบ ยี่สิบ คำไหม อ้าว ดูนะคะ เหมือนคุณครูไหม เด็กๆขีดแล้วเหมือนคุณครูไหมคะ อ่า ต่อไป มาที่ข้อที่สี่นะคะ เราจะมาแยกส่วนประกอบของคำกัน ขอครูหันกล้องแป๊บหนึ่งอ่า กระดานมันจะเล็กๆนิดนึงนะ หมดหมดละ การแยกส่วนประกอบของคำนะคะ ที่เขาให้ข้างหน้าเนี่ยคือคำ เรียกว่าคำ คำจะมีส่วนประกอบคือพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ เราจะแยกส่วนเขาออกจากกันนะคะ เหมือนเรามีหุ่นยนต์อยู่หนึ่งตัว เราจะดึงชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ออกจากกัน คือแยกออกว่าหุ่นยนต์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีหัว มีขา มีแขน มีหู มีตา จมูก ปาก อะไรก็ว่ากันไปนะคะอ่ะทีนี้เราจะแยกส่วนประกอบของคำเนี่ยออกจากกัน แต่เด็กๆทราบแล้วว่าสระไอไม่มีอะไรคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นช่องตัวสะกด จะมีตัวอะไรมาได้ไหม ช่องตัวสะกดนี้นะคะจะไม่มีอะไรมาอยู่เลยเพราะสระไอไม่มีตัวสะกดนะคะอันดับแรกนะคะให้เด็กๆกากบาทช่องนี้เลย เราจะไม่มีอะไรเลยนะคะกากบาทตรงคำว่าตัวสะกดเลยนะคะ กากบาทไว้เลยว่า ทุกคำไม่สามารถใส่ตัวอะไรในช่องนี้ได้เด็ดขาด ครูจะเขียนตรงนี้เฉียงเฉียงขึ้นไปเนื่องจากเนื้อที่ครูไม่พอนะคะของเด็กๆจะตรงแบบนี้นะคะช่องแรกก็คือพยัญชนะต้น ตามด้วยสระ ตัวสะกด วอแหวนครูเขียนไม่พอของเด็กๆคือวรรณยุกต์วรรณยุกต์ไทยมีสี่รูปห้าเสียงรูปที่เห็นคือไม้เอกไม้โทไม้ตรีและไม้จัตตวานะคะวรรณยุกต์ อ่ะทีนี้เราจะมาแยกทีละข้อข้อที่หนึ่ง จอไอใจพยัญชนะต้นคืออะไรคะ จอจานเด็กๆใส่จอจานค่ะ ดูบรรทัดให้ตรงเนี่ยนะ ใส่จอจานนะคะ สระแน่นอนเลยก็คือสระไอไม้ม้วนนั่นเอง จากนั้นช่องนี้กากบาทไว้แล้วไม่มีเด็กๆขีดเลยค่ะขีด วอแหวนคือวรรณยุกต์มีไหมคะวรรณยุกต์มีไหมไม่มีก็ขีดนะคะ ได้ไหมคะลูกได้ไหม ไม่มีสองช่องนี้ขีดเลย เพื่อไม่เห็นขยับอีกนิดนึง ต่อไปนะคะ ชอไอชัยไม่เอกใช่แน่นอนพยัญชนะต้นคือชอช้าง สระไอไม้ม้วนเหมือนเดิมนะคะ ตัวสะกดกาไว้แล้วไม่มีวรรณยุกต์คือไม้เอก อ่าได้ไหมคะได้แบบนี้ไหมชอช้างสระไอตรงนี้ไม่มีแล้วก็ไม้เอกอยู่ช่องสุดท้ายนะคะต่อไป ข้อที่สามคอรอไอใคร รอเรือไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะเพราะเรากาทิ้งไปแล้วช่องตัวสะกดนะคะรอเรือเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองดังนั้นคำนี้จะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวเด็กๆใส่คอควายกับรอเรือเลยค่ะอยู่คู่กันเลยอยู่ด้วยกันเลยนะคะเป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัว สระไอ ตัวสะกดไม่มีนะคะจะเอารอเรือมาใส่ช่องนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวใครใส่รอเรือช่องนี้มาแสดงว่าเด็กๆไม่ได้ดูคลิปนะคะ ไม่มีนะคะไม่มีเด็ดขาด วรรณยุกต์ก็ไม่มีนะคะ อ้าว ได้ไหมคะ ได้แบบนี้ไหม ได้เหมือนคุณครูไหม ถ้าใส่ช่องนี้มาผิดเลยนะคะ แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปนะ ต่อไปข้อที่สี่ หอมอไอไหม ไม้เอกไหม พยัญชนะต้นเหมือนเดิมค่ะ มีสองตัว หอหีบกับมอม้าใส่คู่กันเลยค่ะ สระไอ ตัวสะกดไม่มี มอม้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ วรรณยุกต์ไม้เอกค่ะ มีไม้เอกเป็นวรรณยุกต์นะคะ อ่า ได้แบบนี้ไหมคะ ทำเหมือนคุณครูไหม อย่าลืมใส่วรรณยุกต์ด้วยนะ วรรณยุกต์จะต้องอยู่ข้างบนนะคะ อยู่บนเส้นนะ ต่อไปข้อสุดท้าย กลอไอไกล ไม้โทใกล้ เหมือนเดิม ข้อนี้ต้องมีพยัญชนะต้นสองตัว ลอลิงจะเป็นตัวสะกดไม่ได้นะคะ มีพยัญชนะต้นสองตัวใส่เลย กอไก่ลอลิง สระไอไม้ม้วน ไม่มีตัวสะกด วรรณยุกต์คือไม้โทนะคะ อ้าว ข้อสี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลือข้อห้ากับสรุป ความรู้สระไอไม้ม้วนนะคะ ขออนุญาตย้ายกระดานสักครู่นะคะ อ้าว ย้ายมาเป็นกระดานรีไซเคิลนะคะ ขออนุญาตใช้กระดาษ กระดานมันเขียนไม่พอนะคะ อ้าว ต่อไปข้อที่ห้า เขาให้นักเรียนเลือกคำในวงเล็บ เติมในประโยคนะคะ ในวงเล็บเนี่ยจะเป็นคำที่ใช้สระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วนนะคะ แล้วก็นำมาเติมในช่องให้ประโยคมีความหมายนะคะ พร้อมนะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณตา จุดใต้เพื่อส่องหาของที่ใต้ต้นไม้ เรามีคำว่าใต้ทั้งสองคำนะคะ ตอไอไตไม่โทใต้ ตอไอไตไม่โทใต้ อ่านว่าใต้เหมือนกันนะคะ จุดใต้ ใต้อันแรกเนี่ยหมายถึง เอ่อ จะเป็นวัตถุที่จะนำสู่ความสว่างอะค่ะ อันนี้ใต้ที่ใช้ไม้ม้วนก็คือใต้ที่อยู่ข้างล่าง นะคะ เพราะฉะนั้นคุณตาจุดใต้ให้นำคำนี้ค่ะ ไปเติม และใต้ต้นไม้ให้ใช้คำนี้นะคะ ใช้ไม้ม้วนค่ะ เรียบร้อยนะคะ เด็กๆเขียนเลยค่ะ ต่อไปในวงเล็บให้คำว่าใจ จอไอใจ นี่ก็จอไอใจ อันนี้ใจไม้มาลาย อันนี้ใจไม้ม้วน หมายถึงหัวใจ หมายถึง ที่เราท่องใช่ไหมคะ ใฝ่ใจ หมายถึงใจนี้ ใจที่อยู่ที่ตัวเรานะคะ ใจอันนี้หมายถึงใจที่หมายถึงได้ ได้ไหม ที่เรียกเป็นลักษณะนามของได้กับไหมนะคะ เพราะฉะนั้นดวงใจไปซื้อไหมมาหนึ่งใจเพื่อปักผ้า ใจแรกให้ใช้ใจไม้ม้วนนะคะ ใจที่สองหมายถึงใจที่เป็นลักษณะนามของได้หรือไหม ให้ใช้ใจไม้มาลายค่ะ ได้ไหมคะเด็กๆได้ไหมครูโบขยับอันนี้นิดนึง อันนี้ก็คือจะคือโต๊ะที่เราสอบอ่านกันวันก่อน ต่อไป ข้อที่สามให้ยอไอใยกับยอไอใยเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่ สระไอไม้มาลายกับสระไอไม้ม้วนนะคะ แบบเนี้ยที่เราออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันเนี่ย เขาจะเรียกว่าคำพ้องเสียง พ้องเสียงก็คือเสียงเหมือนกัน เดี๋ยวโตไปแล้วค่อยเรียน นะ ใยนี้ ใยนี้นะคะก็คือเป็นใยที่หมายถึงผลไม้ ใยนี้ ใยนี้กลมๆนะ เหมือนเป็นใยแมงมุมเห็นไหมเป็นเคยเห็นใยแมงมุมไหมจะเป็นใยกลมๆนะคะนี่ก็คือใยแมงมุมนั่นเองเพราะฉะนั้นใครทิ้งลำไยไปบนใยแมงมุมใยแรกคือผลไม้เติมใยนี้เลย ใยที่สองคือใยแมงมุมเป็นไม้มลายกลมๆเหมือนใยแมงมุม แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ เขาให้คำเดียวกันมาแต่เป็นสระไอไม้มาลายทั้งคู่ ปึ๊บ พอมองเห็นไหมคะ เป็นไม้มาลายทั้งคู่นะคะ อันนี้ใช้ไม้เอกคำนี้ใช้ไม้โทแต่เขียนไม่เหมือนกันเห็นไหม คำนี้อ่านว่ามอไอไม้ไม้เอกไม่ ไม่มีหอหีบคำนี้อ่านว่าหอมอไอไหมไม้โทไม่ ไม่ไม่ออกเสียงเดียวกันนะคะไม่นี้ก็คือห้าม ส่วนไม่นี้ที่มีหอหีบและใช้ไม้โทเนี่ยหอมอไอไหมไม้โทไม่ก็คือไฟไหม้ เผาไหม้ นะคะ อ่ะทีนี้มาดูประโยคค่ะเด็กๆไม่ควรเล่นไม้ขีดไฟเพื่อป้องกันไฟไหม้ไหม้แรกคือห้ามก็เติมไหม้นี้เลย ไหม้ที่สองคือไฟไหม้ก็เติมไหม้นี้นะคะ อ้าวเด็กๆเติมหรือยังคะ สุดท้าย ให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่า ให้หอลอไอไหลกับหอลอไอไหลที่เป็นไม้มาลายกับไม้ม้วน นะคะ ไหลแรกอันนี้ก็คือไม่ดีเป็นคนไม่ใช่ ก็เหลวไหลอ่ะคือไม่รับผิดชอบมีความเหลวไหล อันนี้ก็คือ หลงไหลมีความหลงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะหลงไหล นะอ่ะมาดูประโยคเลยคนเหลวไหลมัวไปหลงไหลกับเรื่องไร้สาระ นะคะก็เติมตามนี้เลยไหลแรกก็คือ ไม่มีความรับผิดชอบเนอะเหลวไหล ไหลที่สองก็คือหลงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะหลงไหล อ่ะ เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวบุ๊กขยับให้ อ่าเสร็จเรียบร้อยห้าข้อ ทันไหมคะ เด็กๆทันไหม ทีนี้จะผ่านไปที่หน้าต่อไปเลยนะคะคือหน้าเจ็ดสิบแปดเราจะมาสรุปความเข้าใจสระไอไม้ม้วนกัน สระไอ เสียงเหมือนกันอยู่ที่เดียวกันทั้งสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มาลายนะคะเพราะฉะนั้นสระไอเป็นสระเสียงสั้น สออะนอสันไม้โทสั้นสอเสือเป็นพยัญชนะต้น สระอะเมื่อมีตัวสะกดถูกเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศมีนอหนูเป็นตัวสะกด วรรณยุกต์ไม้โทอยู่บนไม้หันอากาศนะคะ ต่อไปเขียนไว้ที่ไหนเอ่ย เขียนไว้ที่ไหนส่วนไหนของพยัญชนะต้นคะ เขียนไว้ข้างหน้า พยัญชนะต้น ข้างหน้าขออางอขางไม้โทข้างขอไข่ สระอา มีงองูเป็นตัวสะกดบนขอไข่มีวรรณยุกต์ไม้โท หอนออาหนาไม้โทหน้ามีพยัญชนะต้นสองตัวคือหอหีบกับนอหนู ตามด้วยสระอา เมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัววรรณยุกต์จะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะไม้โทก็จะต้องอยู่บนนอหนู ค่ะเรียบร้อยนะคะ สระไอทั้งสองไอเลยนะคะ ทั้งสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลาย เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น แล้วจำไว้เลยว่ามันไม่มีตัวสะกดนะคะ เมื่อไหร่เห็นพยัญชนะต้นอยู่ด้วยกันสองตัว นักเรียนก็อย่านำพยัญชนะต้นตัวท้ายไปใส่เป็นตัวสะกดไม่ได้นะคะ ต้องเป็นพยัญชนะต้นสองตัวเท่านั้น จำไว้ว่าสระไอไม่มีตัวสะกดค่ะ คลิปนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากเด็กๆทำงาน เขียนงานด้วยตนเอง ให้เรียบร้อย เรียบร้อยในแบบของเรานะคะ แล้วเด็กๆก็จะภูมิใจในผลงานของตัวเองนะคะ ครูฝากไว้เท่านี้ ครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ